เล่มห้าตำนานจอมยุทธ์ผู้ถังซานการกำเนิดใหม่ของถังซานภาคห้า บทที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดปรับสภาพ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้มีความสัมพันธ์อย่างมากกับถังซาน หลังจากที่ถังซานมาถึงระดับฐานการฝึกฝนของทุกคนก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นวิธีการฝึกฝนหรือด้านอื่นๆทุกคนล้วนได้รับผลกระทบอย่างมากจากเขา ในวันนี้ทักษะเข็มน้ำแข็งของมู่ปิงจิงมีส่วนช่วยอย่างมากในการเอาชนะศัตรูอย่างรวดเร็ว แต่วิธีการฝึกฝนเข็มน้ำแข็งก็ไม่ใช่ว่าได้มาจากถังซานหรอกหรือ การบิดเบือนเวลาที่สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องและสามารถควบคุมได้เหมือนเป็นแขนขา เป็นเพราะการสนับสนุนจากพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นถังซานที่นำมาให้พวกเขา ดังนั้นเมื่อทุกคนมารวมกันดวงตาที่ตื่นเต้นของพวกเขาย่อมจ้องมองไปที่ถังซานเป็นปกติ คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะชนะสินะ อสูรคชสารนั้นเหมาะสำหรับการต่อสู้ในสนามรบขนาดใหญ่ การต่อสู้เพียงลำพังไม่ใช่สิ่งที่พวกมันถนัด พละกำลังอันทรงพลังของพวกมันใช้ไม่ได้ผลกับพวกเราเพราะขนาดร่างกายและรูปแบบการต่อสู้ไม่คล่องตัวจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะถูกเราปิดล้อม ประกอบกับพลังวิญญาณของเผ่าอสูรมักจะอ่อนแอ เมื่อกล่าวเช่นนี้การแสดงออกของถังซานก็จริงจังขึ้น อย่างไรก็ตาม เราต้องให้ความสนใจกับคู่ต่อสู้ที่เรากำลังจะเผชิญในรอบหน้าซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน เราต้องชนะอีกสองรอบจึงจะมีสิทธิ์ออกจากที่นี่ และคู่ต่อสู้ที่เราต้องเผชิญต่อไปจะจัดการยากขึ้น ดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ ในการต่อสู้ครั้งนี้เราได้เปิดเผยรูปแบบวงเวทถึงสองรูปแบบ และเหลือเพียงรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายระยะไกล เราไม่ต้องกังวลว่าคู่ต่อสู้ของเราในรอบหน้าจะรู้หรือไม่ เราต้องวางแผนโดยคิดว่าพวกมันรู้ ดังนั้นเราต้องเตรียมการให้รัดกุม วู่ปิงจิงพยักหน้าและกล่าวว่าถังซานข้าเชื่อว่าเจ้าจัดการได้และเราทุกคนพร้อมฟังแผนของเจ้า ถังซานกล่าวว่าในการต่อสู้ครั้งก่อนของเราเป็นไปได้ว่าคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปอาจกำลังดูอยู่ แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ยากที่จะเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเรา วิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนของพี่กู่ลี่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้และทักษะปีกทองสะบั้นวายุของพี่จื่อเฉิงยังใช้ไม่เต็มที่ ยิ่งไปกว่านั้นเข็มน้ำแข็งของพี่ใหญ่อาจทิ้งความทรงจำที่ยากจะลืมให้คู่ต่อสู้ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะมองผ่านการโจมตีของเข็มน้ำแข็ง ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครพี่ใหญ่จะเป็นฝ่ายโจมตีหลัก ถ้าศัตรูแข็งแกร่งเกินไปข้าจะใช้มีดวายุลอบโจมตีเพื่อช่วยสนับสนุนพี่ใหญ่ พี่ไปต้องเตรียมพร้อมสำหรับการใช้รูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายระยะไกล ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเคลื่อนย้ายหลายครั้ง ดังนั้นพี่ต้องรักษาเสถียรภาพของพลังจิตวิญญาณของพี่ไว้ให้ดี อืมไม่มีปัญหา ติงไปพยักหน้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชัยชนะในวันนี้ได้เพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขา ในสภาวะที่ตื่นเต้นเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าความกลัวก่อนหน้านี้ของพวกเขาได้ลดลงอย่างมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่โหดร้ายแค่ไหนในสนามกีฬาก็จะมีความมั่นใจอย่างแรงกล้า หากพิจารณาในแง่ของระดับพลังสายเลือด พวกเขาอาจจะไม่ดีเท่าคู่ต่อสู้ แต่ข้อได้เปรียบของพวกเขาคืออันดับสายเลือดของพวกเขาสูงพอ โชคจากการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ความเร็วสูงจากการเปลี่ยนวายุพักปีกทอง การควบคุมเวลาจากการเปลี่ยนจระเข้มิติเวลา ประกอบกับการควบคุมธาตุน้ำแข็งจากการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็ง และการมีอยู่ของถังซาน หากมองในแง่ของพลังจิตวิญญาณทั้งห้าคนล้วนมีพลังจิตวิญญาณเหนือระดับแปด ซึ่งในจำนวนนั้นมีแม้กระทั่งพลังจิตวิญญาณระดับเก้า ดังนั้นในด้านความแข็งแกร่งโดยรวมย่อมไม่อ่อนแออย่างแน่นอน ใจเย็นๆใจเย็นๆในเวลานี้ทุกคนกำลังมีขวัญกำลังใจที่ดี ทุกคนไม่รู้ว่าถังซานมีพลังมากแค่ไหนแต่เมื่อพิจารณาจากความสงบของเขาและผลการต่อสู้ในวันนี้ ความแข็งแกร่งของถังซานเองน่าจะเกินจินตนาการของพวกเขา ดังนั้นในเวลานี้ความคิดของสมาชิกหลายคนในทีมชเรกจึงมั่นคงอีกครั้ง สำหรับตอนนี้ไปพักผ่อนกันก่อนปรับสถานะให้พร้อมที่จะต่อสู้อีกครั้ง การทำสมาธิการพักผ่อนการปรับตัวและความตื่นตระหนกก่อนการต่อสู้แบบทีมครั้งแรกก็ค่อยๆจางหายไป ชัยชนะครั้งแรกของพวกเขาสร้างความมั่นใจอย่างมาก หลังจากการปรับสภาพพวกเขาตั้งตารอการต่อสู้แบบทีมครั้งต่อไปมากขึ้น สนามกีฬาไม่ปล่อยให้พวกเขารอนานเกินไป พวกเขาได้รับข่าวในเช้าวันรุ่งขึ้นว่าจะมีการต่อสู้แบบทีมรอบสองในคืนนั้น ในที่สุดการต่อสู้ของพวกเขาก็ถูกจัดขึ้นในตอนกลางคืนซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุด ช่วงกลางคืนแตกต่างจากกลางวันผู้ชมส่วนใหญ่ที่มาดูการต่อสู้ในตอนกลางวันเป็นคนธรรมดา เพราะตั๋วราคาถูกและการต่อสู้ที่จัดขึ้นมักจะมีความสำคัญน้อยกว่า แต่คนที่มาที่สนามกีฬาเพื่อความสนุกสนานในตอนกลางคืนนั้นแตกต่างออกไป และโดยทั่วไปแล้วเป็นชนชั้นสูงในเมืองจื่อเฉิง การต่อสู้ในช่วงกลางคืนไม่เพียงแต่ตั๋วจะราคาแพงเท่านั้น แต่ยังเพิ่มจำนวนเงินเดิมพันอย่างมากซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญที่สุดสำหรับสนามกีฬา และผู้ดำเนินการเบื้องหลังของสนามกีฬาคือคฤหาสน์เจ้าเมือง ซึ่งสนามกีฬาถือเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของเมืองหลักต่างๆ ในตอนเย็นทีมชเรกมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นและอาหารในสนามกีฬาก็ค่อนข้างดี แม้ว่าการปรุงอาหารจะรสชาติไม่ค่อยดีนัก แต่ส่วนผสมสำคัญก็เป็นเนื้ออสูรเกือบทุกอย่าง ซึ่งอาหารประเภทนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หลังจากรับประทานอาหารเย็นล่วงหน้าแล้ว ทั้งห้าก็ปรับสภาพของพวกเขาและรอเพื่อเข้าต่อสู้ พอตกกลางคืนดูเหมือนจะได้ยินความเร่งรีบและคึกคักของผู้ชมในสนามกีฬา ใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้เล็กน้อยก่อนที่อสูรวานรชโลมเลือดจะปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง ไปกันเถอะการต่อสู้ของพวกเจ้ากำลังจะเริ่มต้นแล้ว อสูรวานรชโลมเลือดกล่าว ถังซานซึ่งเป็นผู้นำถามด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าบอกได้ไหมว่าใครคือคู่ต่อสู้ของเราในคืนนี้ อสูรวานรชโลมเลือดเหลือบมองเขาแล้วกล่าวว่า เจ้าต้องเข้าใจกฎที่นี่อย่าถามในเรื่องที่ไม่ควรถาม เมื่อไปถึงเจ้าจะรู้เองว่าใครคือคู่ต่อสู้ของเจ้า สนามกีฬาให้ความสำคัญมากต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากมันมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของสนามกีฬา ดังนั้นก่อนเริ่มการต่อสู้แต่ละรอบ ผู้เข้าร่วมทั้งหมดจะไม่รู้ว่าใครคือคู่ต่อสู้ของพวกเขา รอบที่แล้วเป็นเพราะถังซานและคนอื่นๆท้าทายล่วงหน้าและเนื่องจากเป็นการต่อสู้แบบทีมครั้งแรกของอีกฝ่ายเช่นกัน พวกเขาจึงสามารถเดาคู่ต่อสู้ของตนเองได้ แต่รอบที่สองนี้คงไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เดา ถังซานไม่ถามอีกทั้งห้าคนตามอสูรวานรชโลมเลือดไปยังห้องรับรองสุดท้าย เพื่อรอเวลาต่อสู้ อสูรวานรชโลมเลือดพาพวกเขาเดินเข้าไปในช่องทางที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดที่เคยมาเมื่อไม่นานนี้อีกครั้ง เมื่อประตูทางเข้าเปิดออกผู้ชมก็ส่งเสียงอึกกระทึกเข้ามาทันที ซึ่งมันคึกคักกว่าเมื่อวานหลายเท่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังสายเลือดอย่างรุนแรง บนอัฒจันทร์มีเสียงตะโกนของอสูรนับไม่ถ้วนดังออกมาเป็นระยะ บรรยากาศที่ร้อนแรงทำให้อากาศในสนามกีฬาดูเหมือนจะลุกไหม้ วู่ปิงจิงเดินนำหน้าตามด้วยถังซานเฉินจื่อเฉิงกู่ลี่และติงไป ขณะที่ทั้งห้าคนเดินเข้าไปในสถานที่นั้น เสียงสูงของพิธีกรก็ดังขึ้นตอนนี้ที่กำลังเข้ามาในสนามคือทีมชเรกของเรา ใช่ทุกท่านไม่ได้ตาฝาดนี่คือทีมของข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านอกจากพวกเขาจะมาเพื่อเหรียญรางวัลแล้ว ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นย่อมเป็นสถานะชนชั้นสูง หากพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะสิบรอบติดต่อกันในการต่อสู้แบบทีมก็จะได้รับ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีมนุษย์ที่มีความฝันแบบนี้ปรากฏตัวแต่ข้าคงไม่ต้องพูดอะไรมาก ผลสุดท้ายของพวกเขามันก็เป็นได้แค่ความฝันลมๆแล้งๆ และในการต่อสู้ครั้งนี้จะทำให้พวกเขาก้าวต่อไปบนเส้นทางสู่การเป็นชนชั้นสูงได้หรือไม่ บทที่ สองร้อยเก้าสิบสอง การเล่นแร่แปรธาตุของทีมชเรก เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วสนามกีฬาในทันที เกิดแรงกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็น ทำให้สีหน้าของทั้งสี่รวมทั้งวู่ปิงจิงประหม่าและโกรธมาก ใช้การกระทำเพื่อพิสูจน์ให้พวกมันเห็นว่าเราทำได้ ไม่จำเป็นต้องโกรธ ในเวลานี้เสียงของถังซานดังขึ้นทำให้อารมณ์ของคนทั้งสี่กลับมาเป็นปกติ พิธีกรเปลี่ยนคำของมันแต่สิ่งที่ข้าต้องบอกทุกท่านก็คือทีมชเรกนี้ ซึ่งสมาชิกทั้งหมดเป็นข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ เมื่อวานพวกเขาเอาชนะอีกทีมหนึ่งซึ่งประกอบด้วยอสูรคชสารทั้งหมด ทีมนี้กวาดล้างพวกเขาผู้ชมที่ดูการต่อสู้เมื่อวานน่าจะยังจำพวกเขาได้ และตั้งหน้าตั้งตารอดูว่าพวกเขาจะทำปาฏิหาริย์ได้อีกครั้งในการต่อสู้ของวันนี้หรือไม่ ต่อไปเป็นทีมสังหารหมู่นองเลือดที่ทุกท่านคุ้นเคย พวกเขากลับมาอีกครั้ง ด้วยเสียงแหลมสูงของพิธีกรประตูอีกฝั่งก็ค่อยๆเปิดออกไม่ต้องสงสัยเลยว่าทีมที่เข้ามาทีหลังเป็นทีมที่มีโอกาสชนะมากกว่า ถังซานมองไปที่ฝั่งตรงข้ามอย่างตั้งใจ คนแรกของฝั่งตรงข้ามที่เดินเข้ามาเป็นชายร่างสูงและแข็งแรง มันสูงหกเมตรร่างกายส่วนบนของมันเปลือยเปล่า และผิวหนังสีดำราวกับเหล็กเผยออกมา มันดูเหมือนมนุษย์มากแต่มันไม่ใช่มนุษย์เพราะมันมีตาเพียงข้างเดียวอยู่บนหน้าผาก มันแบกกระบองยักษ์ยาวห้าเมตรบนไหล่และร่างกายเต็มไปด้วยออร่าชั่วร้าย อสูรยักษ์ตาเดียว วู่ปิงจิงสูดหายใจเข้าลึกๆและเรียกชื่อเผ่าของฝ่ายตรงข้าม อสูรยักษ์ตาเดียวเป็นอสูรชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์มีนิสัยโหดเหี้ยมไม่ได้อยู่กันเป็นกลุ่มและอสูรเผ่านี้ปกติไม่มีสติปัญญามากนัก จากลักษณะในการดำรงชีวิตทำให้แขนขาของมันพัฒนามาอย่างดี เพราะพวกมันไม่ได้อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่าเขาและกินอสูรดุร้ายเป็นอาหาร ดังนั้นพวกมันจึงไม่ใช่เผ่าที่มีอิทธิพล และพวกมันไม่ได้ติดอันดับในอาณาจักรเทียนหยู อย่างไรก็ตามอาจกล่าวได้ว่าพลังต่อสู้ของพวกมันนั้นทรงพลังมาก อสูรยักษ์ตาเดียวที่โตเต็มวัยมีความสามารถในการสังหารอสูรเสือโคร่งและเสือดาวได้ หากพิจารณาจากความสูงและการเคลื่อนไหวของอสูรยักษ์ตาเดียวที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างน้อยก็มีระดับแปด อสูรยักษ์ตาเดียวระดับแปดนั้นไม่เหมือนอสูรทั่วไป ถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่มีสติปัญญามากนัก แต่พวกมันมีพรสวรรค์ในการต่อสู้ที่สูงมาก ยิ่งกว่านั้นพวกมันมีทักษะที่ทรงพลังเป็นพิเศษเรียกว่าภูมิคุ้มกันวิญญาณ การโจมตีทางจิตวิญญาณใดๆจะไม่มีผลกับพวกมัน ดังนั้นข้อได้เปรียบของทีมชเรกในด้านพลังจิตวิญญาณจึงไม่มีผลกับอสูรยักษ์ตาเดียว เพราะมหาสมุทรวิญญาณของอสูรยักษ์ตาเดียวปราศจากจิตวิญญาณ หรือพูดง่ายๆว่ามหาสมุทรวิญญาณของมันแข็งตัว จากนั้นตามด้วยชายหนุ่มที่มีผมสีแดง นี่คือเผ่าอสูรจิ้งจอกแดงที่ถังซานคุ้นเคยเป็นอย่างดี ตาของมันเป็นสีแดงจางๆและเดินตามหลังอสูรยักษ์ตาเดียวเงียบๆมันดูไม่ดึงดูดสายตาแต่มีความเย็นชาอย่างชัดเจน ในมือแต่ละข้างของมันมีมีดสั้นที่ส่องประกายด้วยแสงเย็นๆ ส่วนอสูรอีกสามตัวถัดจากอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มนั้น เป็นอสูรที่อยู่ในเผ่าเดียวกัน และเมื่อเห็นพวกมันถังซานก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เนื่องจากอสูรทั้งสามตัวนี้เป็นอสูรกวางที่ต่อสู้ได้ไม่ดีนัก ซึ่งตรงกันข้ามกับอสูรยักษ์ตาเดียวในทีมของพวกมัน พวกมันมีความเชี่ยวชาญด้านพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมาก และพวกมันยังเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในเผ่าที่ฉลาดที่สุดอีกด้วย การรวมทีมของอสูรทั้งห้าตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นน่าสนใจมาก อสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มน่าจะเชี่ยวชาญการโจมตีเร็วซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอสูรยักษ์ตาเดียวต้องรับผิดชอบการโจมตีด้านหน้า และอสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวที่อยู่ข้างหลังที่ยืนอยู่ด้วยกัน น่าจะสนับสนุนด้วยพลังจิตวิญญาณ โดนหมายหัวอีกแล้วสินะนี่คือความรู้สึกที่ชัดเจนของถังซาน เห็นได้ชัดว่าสนามกีฬาจงใจเลือกทีมดังกล่าว จากการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเขา ที่สำคัญสู้ครั้งแรกของพวกเขา ที่สำคัญสนามกีฬายังสังเกตเห็นข้อเท็จจริงที่ว่าพลังจิตวิญญาณของพวกเขาแข็งแกร่งมาก ถังซานหันหน้าไปกล่าวกับติงไปข้างหลังเขา พี่ไปพี่ต้องระวังฝ่ายตรงข้ามมีแนวโน้มว่าจะหมายหัวพี่ อสูรกวางวิญญาณสามตัวนั้นพลังจิตวิญญาณของมันไม่น่าจะอ่อนแอ ข้าคิดว่ามันน่าจะใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณ ข้าจะอยู่ดูสถานการณ์ก่อนและจะปกป้องพี่เป็นครั้งคราว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากข้าไม่สั่งห้ามพี่เคลื่อนไหวแค่อยู่ในตำแหน่งเพื่อรักษารูปแบบวงเวทบันไดสู่นิพพาน เข้าใจไหม อืม เมื่อติงไปได้ยินว่าเขาอาจถูกหมายหัว จู่ๆเขาก็รู้สึกประหม่า อย่างไรก็ตามในการรับรู้ของเขาการต่อสู้ครั้งนี้น่าจะไม่เป็นอันตราย และก่อนการต่อสู้เขายังเพิ่มโชคดีให้กับทุกคนแล้ว พี่ใหญ่อสูรยักษ์ตาเดียวทักษะของมันเป็นการโจมตีที่คล้ายกับคลื่นกระแทก ระวังด้วย พี่จื่อเฉิงพี่บินขึ้นไปในอากาศและโจมตีอสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวนะ ส่วนอสูรยักษ์ตาเดียวกับอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่ม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้ากับพี่ใหญ่ พี่กู่ลี่พี่ต้องรอดูสถานการณ์ที่เดิมก่อน และเตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนด้วยการบิดเบือนเวลาได้ทุกเมื่อ ทีมตรงข้ามชื่อทีมว่าสังหารหมู่นองเลือดซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องดี ในกรณีที่ไม่คุ้นเคยกับความสามารถของคู่ต่อสู้ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องสังเกตการณ์ ในเวลานี้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าสู่สนามรบแล้ว และได้ยินเสียงพิธีกรกล่าวว่านี่เป็นการต่อสู้ครั้งที่สามของทีมสังหารหมู่นองเลือดแล้ว ในสองการต่อสู้รอบแรกพวกเขาทั้งสองฝ่ายเอาชนะคู่ต่อสู้ของตนด้วยพลังทำลายล้าง จากนั้นวันนี้ให้ทุกท่านพนันว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะใช้เวลานานแค่ไหน ตามการประเมินของข้าทีมชเรกอาจใช้เวลาไม่เกินห้านาที เอาละทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อม ทุกท่านสามารถเดิมพันเวลาต่อสู้ของวันนี้ได้จนกว่าจะเริ่มต่อสู้เท่านั้น สมาชิกห้าเดิมพันเวลาต่อสู้ของวันนี้ได้จนกว่าจะเริ่มต่อสู้เท่านั้น สมาชิกห้าคนของทีมสังหารหมู่นองเลือดได้เข้าแถวแล้ว อสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มกระโดดขึ้นไปบนไหล่ของอสูรยักษ์ตาเดียว ในขณะที่อสูรกวางวิญญาณสามตัวยังคงยืนอยู่ข้างหลัง พวกมันไม่ได้ยืนเรียงแถวกันแต่ยืนเป็นสามเหลี่ยมและเขากวางบนหัวทั้งหมดก็เปล่งออร่าจางๆ ถังซานหรี่ตาลงเพื่อสัมผัสและกล่าวด้วยเสียงต่ำว่า การแทรกแซงทางจิตวิญญาณทุกคนระวังตัวด้วย เวลาเดิมพันส่วนใหญ่คือหนึ่งนาที ซึ่งมันถูกขายหมดอย่างรวดเร็วและเมื่อพิธีกรกล่าวว่าเริ่ม การต่อสู้ครั้งที่สองของทีมชเรกก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ออร่าสว่างรอบๆฝั่งตรงข้ามนั้นผิดเพี้ยนอย่างเห็นได้ชัด และเขากวางบนหัวของอสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวก็ปะทุออกมาด้วยออร่าสว่างในเวลาเดียวกัน และครู่ต่อมาการแสดงออกของวู่ปิงจิงก็เปลี่ยนไป ข้าไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของธาตุน้ำแข็ง ถังซานเข้าใจในทีว่าอีกฝ่ายจะทำอะไร แต่เขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม อสูรกวางวิญญาณกำลังใช้ทักษะเนตรวิญญาณ ด้วยฐานการฝึกฝนระดับแปดของทั้งสาม อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะทำการกวาดธาตุต่างๆออกจากบริเวณนี้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาสั้นๆ นี่เป็นรูปแบบหนึ่งในการแทรกแซงทางจิตวิญญาณ ไม่เพียงแต่วู่ปิงจิงจะไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของธาตุน้ำแข็ง แม้แต่ถังซานก็ไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของธาตุลมด้วย ด้วยความพยายามร่วมกันของอสูรกวางวิญญาณทั้งสาม อีกฝ่ายจึงกวาดธาตุทั้งหมดออกไป แม้ถังซานจะไม่รู้ว่ามันจะมีผลนานแค่ไหน แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทีมชเรกไม่สบายใจ โดยเฉพาะวู่ปิงจิงผู้ใช้ธาตุน้ำแข็งที่มีพลังโจมตีแข็งแกร่งที่สุดในทีม อสูรยักษ์ตาเดียวก้าวมาข้างหน้าพร้อมกับเหวี่ยงกระบองในมือของมัน และทุกย่างก้าวที่มันก้าวออกมา ทำให้พื้นสนามสั่นสะเทือน รูปแบบวงเวทบันไดสู่นิพพานถูกเปิดใช้งานภายใต้แรงกระตุ้นของติงไป และการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิดของคู่ต่อสู้เพื่อกวาดธาตุรอบๆออกไปทำให้พวกเขาไม่ทันตั้งตัว หลังจากกู่ลี่เปลี่ยนจระเข้มิติเวลา เขาก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วหมุนร่างของเขาพร้อมกับเหวี่ยงค้อนหางที่อยู่ข้างหลัง ด้วยฐานการฝึกฝนที่จุดสูงสุดของระดับหก ค้อนหางก็ยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร แต่เห็นได้ชัดว่ายังเทียบไม่ได้กับอสูรยักษ์ตาเดียวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม